มีการกวาดล้างนะคะร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
สวัสดีครับช่างแอร์ครับ เวลาไปล้างแอร์ตามบ้านสิ่งที่ช่างแอร์ทุกคนเจอบ่อยๆนะครับก็คือคราบบุหรี่ไฟฟ้ามันจะเหนียวๆเป็นคราบสีน้ำตาลติดในแอร์
ควันจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะไปเกาะที่โพรงกระรอกจะมีคราบเหนียวๆสีน้ำตาล
ในบุหรี่ไฟฟ้ามีไอน้ำมันระเหยครับ ยิ่งสูบก็ยิ่งสะสมในแอร์ช่างแอร์ก็รู้กันครับ
นี่น้องสูบบุหรี่ไฟฟ้าใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงคราบเหนียวๆที่เกิดจากไอระเหยของบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วปอดหนูล่ะ
ปอดหนูล้างไม่ได้
ถ้าอยากรู้ว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าปอดจะพังแค่ไหนโทรช่างนะรับล้างแอร์ทั่วไทย
จะเหนียวน้ำ
พอเห็นคราบวันนี้ก็พูดไม่ออกเลยครับ
ตกใจครับก็ไม่คิดว่าแอร์ที่อยู่ในห้องมันจะเป็นคราบแบบนี้
คลิปหนึ่งยกประสบการณ์จากช่างล้างแอร์
แอร์ยังพังขนาดนี้
แล้วปอดคุณล่ะจะขนาดไหน
ด้วยความปรารถนาดีจากสสส.ครับ